ทบุรี ขอฝาก
เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยที่จะขึ้นมาถ่ายรูปกับท่านผู้ชมนะคะ ตัวนี้แหละค่ะ
อันประทับใจไปกับทุกๆท่าน ในความสนุกสนานของการแสดง
Ladies and gentlemen, welcome to Oasis Sea World, the world of Thai dolphins. It's the time for great performance, the Thai dolphin species in the unique, fantastic,
แนะนำรายการหน่อยเดี๋ยวพ่อจะ แนะนำรายการ
and exciting dolphin show, only one in Thailand.
แนะนำรายการ
Oasis Sea World, Chanthaburi, proud to present
ไอ้เดี๋ยวแนะนำรายการหน่อย โอ้โห
the Thai Dolphin Show.
พิธีกรไหลอยู่
ณ บัดนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสุขความเร้าใจ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดง
Please welcome our trainers.
สุวัสดิ์ครองชื่น ฟ้าสายวัน ธรรมวัฒน์สายวัน วาสนาผ่องแผ้วและราวิวันทวีวัฒน์สวัสดีครับข่าวทั้งหมดมาพร้อมกับโลมาที่น่ารักครับ ที่นั่งซ้ายมือยังว่างอยู่นะคะ ด้านในสุดยังว่างอยู่ค่ะ ซ้ายมือสุดๆเลย เชิญนั่งเลยครับ เชิญนั่งเลย การแสดงของเรากำลังจะเริ่มโชว์ สิงห์สมุทรแล้วก็พุทธซ้อนมาพร้อมกับพี่สุวัฒน์ครับผมโลมาสีชมพูมาแล้ว สวัสดีครับ น้องเอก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 มาพร้อมกับพี่ธรรมวัฒน์ครับ สวัสดีครับผมเอกมาแล้ว น้องอุ่นจันทร์มาพร้อมกับพี่วาสนา say hello ทักทาย สวัสดีครับอุ่นมาแล้ว ตามมาด้วยแม่นก แม่โลมา สวัสดีค่ะ มากันเลยครับ เรามาโชว์หล่อโชว์ตัวโชว์ body กัน The Dolphin Jumping Show ที่นั่งซ้ายมือยังว่างอยู่ค่ะในสุดเลยค่ะ ชิดในเลยค่ะพี่ขาชิดในสุดเลยค่ะแม่ขา มา ไม่ใช้นกหวีด ไม่ใช้เครื่องกระตุ้นใด ๆ เสียงเรียกมาจากพี่เทรนเนอร์นั่นเองค่ะ ภาษากาย ภาษาใจ และก็ภาษาไทย โลมาไทยค่ะ ครูฝึกก็ครูฝึกคนไทย พร้อมแล้ว กระโดดกระโดดเฮ้ยแถมหน่อยเฮ้ยโอ้ยเสียงปรบมือให้น้องๆโลมาหน่อยค่ะ ไปกราบสวัสดีกันเลยครับ ถึงแม้ว่าโลมาจะไม่มีมือก็ตาม แต่มีครีบสวย เอาครีบประกบกันระหว่างอกแล้วก็กราบสวัสดีกันเลยครับ โลมาไทย เทรนเนอร์คนไทย ขอกราบสวัสดีแบบไทยไทย มามารยาทที่ดี กราบสวัสดีกันตรงนี้ด้วยครีบสวย สวัสดีขอรับ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรี น้องๆหนูหนูๆคุณตาคุณยาย Good afternoon everybody how are you? Afternoon everyone น สวัสดีกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หางยกขึ้น ยกลง up up down down อ่ะไปกันเลยค่ะ ยกขึ้น ยกลง up and down up and down up up down down up up down down เชิญนั่งเลยนะคะ มาถึงใหม่เชิญนั่งด้านในได้เลยค่ะ ซ้ายมือยังว่างอยู่นะคะ ที่นั่งซ้ายมือยังว่างอยู่ครับ สนุกไปด้วยกันนะเพลิดเพลินกันกับลีลาที่น่ารักและอ่อนช้อยครับท่านผู้ชม เราไปเต้นโยกกันต่อเลยครับท่านผู้ชมโลมาจะเต้นแล้วนะครับเอาไปกันเลยส่ายสะโพกโยกเอว ตริงตีดินจืดจืดจืดดือดือดิดีดีดีดินดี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 ดินดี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 ลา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 ดีดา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 จืดจืดจืดดือดือตีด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 ีโยกโยกเยกโยกเอามาแล้วค่ะแม่ขาแม่มาเอง แม่โลมาส่ายสะโพกโยกเอวโอ้วันนี้แม่นำทีมนะครับ วันนี้เป็นวันของแม่ค่ะโลมาสีชมพูมาเลยครับ โชว์หล่อโชว์ตัวโชว์ body กันหน่อย ส่ายสะโพกโยกเอวกันเลยนะ โยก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 ฮึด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 เอา I love you เออรักนะ จุ๊บจุ๊บเอ้ย รักทุกคนเลยค่ะ กินปลาสดๆวันละ 5-6 กิโลกรัมต่อตัวต่อวันนะคะ พี่สีชมพูของเราวันหนึ่งก็ประมาณ 10 กิโลกรัมครับ ต่อตัวต่อวัน กุ้งก็กินได้ หมึกก็กินได้ ปูนิ่มก็กินได้ค่ะ มามากลับมาอยู่ด้วยกันตรงนี้ มาหมุนตัวสวยๆ แบบสาวฮาวายมึนไม่มาเมาไม่โชว์กันเลยค่ะ Dance around themselves อ่ะหมุนสวยๆ แม่มาแล้วหนึ่งครับแม่มาแล้วอ่ะลูกแม่มาแล้วครับ เอกมาแล้วอุ่นอยู่ตรงไหน อุ่นเอ้ย มาหมุนหน่อยเร็ว ติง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 ลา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 ดีดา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 จูจูจูดูดูตีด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 ูโยกโยกเยกโยกลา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 อ่ะพอได้หมุนตัวเสร็จเทรนเนอร์ก็หันกลับไปอะค่ะ หยิบห่วงน้อยๆขึ้นมา The Dolphin Play the mini ลูกโชว์อ่ะห่วงน้อยๆถูกโยนออกไปกลางน้ำครับท่านผู้ชม โลมาก็ตรงไปยังห่วงแล้วก็เก็บห่วงมาส่งคืนครับทำได้แบบนี้จะไม่มีเสียงปรบมือให้โลมาหน่อยละคะ มาแล้วมาแล้วเอาส่งคืนหนึ่งสองเฮ้ยโอ้โหไปดูพระเอก ของเราครับ พระเอกของเรามีโชว์ มิสเตอร์อุ่นจันทร์ Jump through loop น้องอุ่นจันทร์เป็นลูกโลมาที่เกิดที่นี่ครับวัย 10 ขวบ ตัวสั้นๆ ตัวป้อมๆ พุงเบ้อเย่อเบ้อย่าเลยครับ อุ่นจันทร์ก็เป็นเพศผู้นะคะท่านผู้ชม น้องเล็กคนสุดท้องครับ น้องเล็ก เขาเป็นลูกของแม่นกนั่นเองนะ มามา อุ่นเอ้ย หนึ่งห่วงโชว์ เอาอุ่นเอ้ย มามา หนึ่งห่วงโชว์ กระโดด ฮึบ ฮึบ เฮ้ย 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 โอ้ย หนึ่งห่วงทำได้ครับท่านผู้ชม เพิ่มอีกหนึ่งเป็นสองครับ มาแบบสองห่วงคู่ สบายสบาย มิสเตอร์อุ่นจันทร์ jump through loop two loop กระโดด three two one ฮึบ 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 ไม่มาแล้ว เฮ้ย โอ้ย สองห่วงทำได้ครับ เพิ่มอีกสองเป็นสี่ สี่ห่วงโชว์สุดๆ ไปเลย ถ้าอุ่นจันทร์เขาทำได้ อย่าลืมปรบมือเป็นกำลังใจให้อุ่นจันทร์ด้วยนะครับ โดด เฮ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ย เรียบร้อย ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณเสียงปรบมือ ไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชม เราไปเซิ้งกันต่อ เอาครีบน้อยๆ ขยับตามจังหวะเซิ้งกันเลย วัฒนธรรมไทยอีสานครับ สังเกตที่ครีบของน้องโลมากันเลย ดีดีดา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 ว ลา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  น้อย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  กุ๊กกุ๊ก เจิดเชิดเชิดเชิด ดีดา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 ดี ดีดาวดีดาดีดาดีดัด ชาดัดชาดัดชาดาว ตีริดตีริว เซิ้งแรกเป็นเซิ้งหรรษา ต่อมาเป็นเซิ้งประยุกต์โชว์ เราจะเอาครีบแทนมือ ลูกบอลแทนลูกโลมากันเลยครับ Come to see the dolphin เซิ้ง again. They will turn over their body and use their fin instead of hand. มา มา มาเซิ้งอุ้มลูกด้วยกันละขอรับ เด็กๆ เอาเซิ้งกันโลด ช่วยรับบอลผมด้วยนะ ดาดาดาดีดาวดีดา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 ดี รับด้วยนะ รับของผมด้วย รับของคุณสอน รับของสิงห์สมุทรด้วยครับ ไปไหนครับ รับ ด้วยรักด้วย ฮึบอ่ะฮึบฮึบหน่อยเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยกันไปแล้วขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณเสียงปรบมืออ้าวเราไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชมโลมากำลังจะเดินครับโลมาไม่มีเท้าหรอกแต่วันนี้น้องๆโลมาจะเดินให้ดูเดินได้อย่างไรไปชมกันเลยครับ Dolphin Stand Up Stand Up and Walking Show ตั้งตัวตรงๆขึ้นมาจับมือกันไว้ให้แน่นแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ ตาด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 าวสวยๆแบบนี้จะไม่มีเสียงปรบมือให้สักหน่อยแล้วคะท่านผู้ชม โลมาเขาเป็นสัตว์ฉลาดค่ะโลมา สมองโตรอยหยักในสมองก็เยอะ ฉลาดฉลาดสั่งให้ทำอะไรน้องก็ทำได้หมดแล้วก็ไม่ลืมด้วยค่ะ IQ ของน้องโลมาพอๆกันกับเด็ก 4-5 ขวบเลยนะคะท่านผู้ชมน้องฉลาดมาก ไปนอนกันเลยครับ The Dolphin Sleeping Show นอนในน้ำนอนท่านี้กันเลยครับอาเอเอ อย่าเอะไปเดี๋ยวโลมาจะตื่นค่ะเดี๋ยวโลมาตื่น บอกให้เขาเดินเขาก็เดิน บอกให้เขาเต้นเขาก็เต้นค่ะบอกให้เขานอนเนี่ยค่ะรีบนอนอย่างเร็วนอนเป็นระเบียบด้วย ตื่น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 ขึ้นมาเราไปเช็คบอลโชว์กันต่อครับท่านผู้ชมก่อนจะเตะบอลเราต้องขอเช็คบอลโชว์เอาไปกันเลยบอลใบโตๆมาฝากแล้วครับไปไปไป let's go โลมาสีชมพูมาแล้วครับท่านผู้ชม ลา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  And down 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 one two three ผ่านสิงสมุทรผ่านไหมเอ้ยเชื่อผ่านครับเรียบร้อยกันไปแล้วเราไปเตะบอลโชว์กันต่อ Kick the ball show with their tail หางแข็งแรงหางโตๆมาเตะโชว์กันหน่อยครับมา ดาวซันโวเอาหางมาเตะโชว์กันหน่อย Are you ready? โอเค วอเอกเอกอ่ะไปกันเลยนะสองคนนะพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วก็ชูขึ้นมาได้เลยพร้อมแล้วยังรอก่อนครับรออีกลูกหนึ่งพี่ธรรมวัฒน์พี่ไม่ต้องด่วนพี่ไม่ต้องรีบท่านผู้ชมรออยู่เต็มอัฒจันทร์เลยเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยมือไม้สั่นค่ะท่านผู้ชมพร้อมนะรอพี่ธรรมวัฒน์สักครู่หนึ่งครับไม่ต้องรีบท่านผู้ชมรออยู่เต็มอัฒจันทร์เลยโอเคนะพร้อมไม่ต้องผ่านนะโอเคพร้อมแล้วหางใหญ่กระโดดเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ สุดยอดมากเลยครับ วายโชเอาไปเล่นกับท่านผู้ชมครับ อยากเล่นกับท่านผู้ชม ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย เก็บบอลให้น้องโลมาหน่อยครับ โยนลงไปในน้ำโยนลงไปในน้ำเลยครับพี่ชาย ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่จ๋า โอ้โห ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ลากลูกเดียวๆเข้ามา ลากลูกเดียวๆเข้ามาแล้วยิง โอ้ย แรงเยอะ แรงเยอะ โอ้ย ว่ายังไง สู้ไหวไหมเฮ้ย พี่เล็กเก็บ เฮ้ย โอ้โห เกินต้านเลยครับท่านผู้ชมแรงดีมากๆเลยนะ รีบเก็บครับรีบเก็บ เราไปดูบอลใบเล็กๆกันต่อนะ เล็กกว่าเดิม ยากกว่าเดิมครับ ต้องมีสมาธิ 5 บอล 5 ใบ 5 นักเตะ 5 ซูเปอร์สตาร์ Are you ready? โอเค วอเอเอเอาไปกันต่อเลยนะพี่สุวัฒน์นะ พร้อมแล้ว ต้องมีสมาธิ หางใหญ่ พร้อม ดิ่งตัวลงไปหายใจลึกๆแล้วกระโดด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่นมากเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม เก็บเอามาส่งพี่เทรนเนอร์ด้วยนะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ยิงยิงยิง เฮ้ย โอ้ย เซฟได้สวยครับพี่เล็ก เอาว่ายังไง อีกลูกหนึ่งเอาอีกลูกหนึ่งของใครเอ่ย โอ้ย หอมป๊อปคอร์นมากเลยครับ สดใหม่ทุกวัน